สวัสดีครับ ได้เวลาเจาะกีฬากับบิ๊กจ๊ะครับ เราเจอกันเป็นประจำตรงนี้ทั้งเพจของ 3 plus New ทั้ง YouTube และ Facebook นะครับชมกันได้นะครับ หลังจากจบเรื่องเด่นเย็นนี้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับ วันนี้แน่นอนครับเราคงจะต้องเริ่มกันที่เรื่องของฟุตบอลกันก่อนนะครับ และเดี๋ยวไปดูที่เรื่องของวอลเลย์บอลที่ทีมนักตบลูกยางสาวไทยเรากลางดึกคืนนี้จะลงสนามนัดที่ 2 ในวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก แต่ในส่วนของ UEFA Nations League เมื่อคืนนี้ก็รู้ผลทีมที่เป็นแชมป์ในลีก A กลุ่ม 3 เป็นที่เรียบร้อย ผลที่ออกมาก็คือแชมป์ยุโรปอิตาลีครับบุกไปเอาชนะฮังการีได้ และทำให้พวกเขาแซงฮังการีขึ้นไปเป็นแชมป์ของกลุ่ม ในขณะที่อังกฤษก็ยังไม่ชนะใครจนกระทั่งถึงนัดสุดท้ายเมื่อคืนนี้นะครับ เราดูที่เกมที่ฮังการีเปิดปุสกัสอารีนาสนามของพวกเขาในกรุงบูดาเปสต์รับการไปเยือนของอิตาลีกันก่อนครับฮังการีในเกมนี้ขอเพียงแค่เสมอพวกเขาก็จะคว้าแชมป์กลุ่มได้ทันทีครับแล้วก็จะผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศ ซึ่งในรอบรองชนะเลิศและรอบชิงชนะเลิศของแชมเปี้ยนส์ลีกจะไปเตะกันในกลางปีหน้านะครับแต่สุดท้ายก็เป็นอิตาลีที่ทำได้ดีกว่าครับเป็นฝ่ายบุกไปเอาชนะฮังการีถึงถิ่นได้2-0 จาโคโม รัสปาโดรีนี่เป็นนักเตะที่ทำประตูชัยให้อิตาลีเอาชนะอังกฤษได้1-0ที่ซานซิโร่เมื่อวันศุกร์ก่อนมาแล้วนะครับและเมื่อคืนนี้ก็ทำประตูให้พลพรรคอัสซูรีลูกแรกได้ในนาที 27 ก่อนที่เฟเดริโก ดิมาโกครับจะย้ำประตูลูก 2-0 ให้ อิตาลีชนะไปโดยเด็ดขาดในนาที 52 แม้ว่าจะชนะไปเหมือนกับสวยหรู 2-0 แล้วก็คว้าแชมป์กลุ่มผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศได้สำเร็จ แต่หลังจากจบเกมคนนี้แหละครับโรเบโต มันชินีเจ้านายใหญ่ของพลพรรคอัสซูรีก็ยังให้สัมภาษณ์สื่อบอกไม่ค่อยพอใจผลงานของลูกทีมครับโดยเขาบอกว่า ลูกทีมอิตาลีของเขาเนี่ยทำได้ดีเพียงแค่ 70 นาทีแรกของเกมแต่อีก 20 นาทีที่เหลืออิตาลีกลับคุมเกมไม่ได้แล้วก็ปล่อยให้ฮังการีโหมบุกอย่างหนักซึ่งตัวเขาไม่ชอบเลยนะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามฮังการีซึ่งแน่นอนนะครับตอนนั้นตามหลัง2ลูกก็ต้องพยายามที่จะตามตีเสมอให้ได้ก็ต้องโหมสุดชีวิตอยู่แล้วแต่อิตาลีก็เหนียวแน่นแข็งแกร่งพอที่จะไม่โดนตีไข่แตกแล้วก็ไม่โดนตีเสมอครับในขณะที่อีกคู่หนึ่งครับเล่นพร้อมกันนะครับอังกฤษหลังจากที่ 5 นัดแรกยังไม่ชนะใครเลยเสมอ 2 แพ้ 3 มีเพียงแค่ 2 คะแนนตกชั้นไปเล่นใน เนชั่นส์ลีกลีก B ในครั้งหน้าแน่นอนแล้วเมื่อคืนนี้แฟนๆก็หวังว่าพลพรรคสิงโตคำรามจะกอบกู้ศรัทธาชนะในเกมส่งท้ายให้ได้นะครับแต่เล่นไปเล่นมาเนี่ยกลายเป็นว่าอังกฤษตามหลัง เยอรมันก่อนถึง0-2ครับหลังจากที่ครึ่งแรกยังเสมอกันอยู่ 0-0 นะครับนาที 52 ครับอิลคายกุรกันสังหารจุดโทษให้เยอรมันขึ้นนำ 1-0 และนาที 67 คายฮาวัตส์ก็บวกลูก 2-0 ให้เยอรมันแต่อังกฤษก็มาทำได้ดีครับโดยใช้เวลา 11 นาทียิง 3 ลูกรวดตั้งแต่นาที 72 75 มาจนถึงนาที 83 กลายเป็นว่ามาแซงนำ3-2 ครับจากลูกตีไข่แตกของลุคชอประตูตีเสมอของเมสันเมาท์ที่ลงไปเป็นตัวสำรองและลูกแซงนำ 3-2 จากการสังหารจุดโทษของแฮร์รี่เคนซึ่งเป็นประตูที่ 51 ในทีมชาติอังกฤษของเขาแล้วเป็นรองเวนรูนี่ที่เป็นเจ้าของสถิติทำประตูสูงสุดตลอดกาลให้อังกฤษอยู่ที่ 53 ประตูเรียกว่าแฮร์รี่เคนเหลือตามหลังเวนรูนี่แค่ 2 ลูกเท่านั้นนะครับแต่ประเด็นที่ถูกพูดถึงมากที่สุดหลังจากจบเกมโดยเยอรมันมาตามตีเสมอได้ในนาที 87 จากไคฮาวัตซึ่งเป็นลูกที่ 2 ของตัวเขาในเกมเมื่อคืนประเด็นที่ถูกพูดถึงก็คือใช้คำว่าความเฟอะฟะก็ได้นะครับของแฮร์รี่แม็กไกวร์กองหลังกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ถูก drop เป็นตัวสำรองให้กับทีมต้นสังกัดในช่วง 6-7 นัดแรกของพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้แต่ก็ยังได้รับความไว้วางใจจากแกเรต เซาธ์เกตให้ลงสนามเป็นตัวจริงตลอด 2 นัดตั้งแต่เกมที่พบกับอิตาลีและพบกับเยอรมันเมื่อคืนที่ผ่านมานี้นะครับและที่สำคัญคือเขาลงสนามเนี่ยและดูทำหน้านะครับเห็นหน้าในภาพแล้วก็ผมเชื่อว่าแฟนๆอังกฤษหลายๆคนคงมีความรู้สึกว่าแม่แม็กไกวร์เนี่ยมีส่วนสำคัญทำให้อังกฤษเสีย2ประตูแรกคือ ในลูกแรกที่อังกฤษเสียจุดโทษและเสียประตูแรกไปเนี่ยนะครับเขา จ่ายบอลไปเข้าเท้าของจามาลมูเซียล่าครับแล้วก็ไปทำฟาวล์มูเซียล่าจนทีมเสียจุดโทษ ก่อนที่กุนโดกันจะเป็นคนยิงเข้าไปได้และอีกลูกหนึ่งครับลูก 2-0 ของเยอรมันเนี่ยก็เป็นจังหวะที่อังกฤษบุกนะครับแม็กไกวร์นี่ เติมเกมขึ้นสูงครับแต่ครองบอลไม่ดีแล้วก็โดนทางฝั่งเยอรมันฉกบอลไปจากเท้าโต้กลับเร็วแล้วก็เป็นคายฮาวัตส์ยิงให้พลพรรคอินซิเล็กหนีไปเป็น2-0นั่นเองครับหลังจากจบเกมแกเรต เซาเกตเจ้านายใหญ่ของทีมสิงโตคำรามก็ยังออกมาปกป้องแม็กไกวร์ครับโดยบอกว่าจริงๆแล้วมีจังหวะสำคัญที่แม็กไกวร์ทำได้ดีอยู่เหมือนกันแต่แฟนๆไม่พูดถึงครับ และทางด้านเซาเกตยังบอกด้วยว่าลุคชอก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับว่าเป็นผู้เล่นที่โดดเด่นครับเพียงแต่ไม่ค่อยมีโอกาสลงสนามให้กับต้นสังกัดเท่านั้นลุคชอก็เป็นเพื่อนร่วมทีมปีศาจแดงของแม็กไกวร์อย่างที่แฟนๆทราบกันนั่นเอง และเซาเกตก็บอกว่ามันเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันเสมอนะครับคือหมายถึงว่าแฟนบอลก็อาจจะต่างมุมมองกันแต่ในช่วงเวลานี้เซาเกตบอกว่า ทีมของเขา ต้องสนับสนุนผู้เล่นที่ดีที่สุดโดยเฉพาะตัวเขานะครับและเขาก็คิดว่าผู้เล่นที่มีประสบการณ์มากที่สุดก็จะได้รับโอกาสจากตัวเขาแน่นอนครับว่ามุมมองของเซาเกตเนี่ยก็ไม่ค่อยจะได้รับการสนับสนุนหรือเห็นด้วยจากแฟนลูกหนังชาวอังกฤษอยู่แล้วนะครับถึงขั้นล่าสุดนะครับในโลกโซเชียลก็มีหลายๆเสียงเรียกร้องให้สมาคมฟุตบอลอังกฤษเนี่ยปลดเซาเกตเหมือนกันแล้วบอกว่าถ้าปลดเซาเกตและแต่งตั้งโทมัส ทูเคิลอดีตกุนซือของเชลซีน่าจะทำให้อังกฤษประสบความสำเร็จในฟุตบอลโลกที่จะมาถึงในช่วงปลายปีนี้ได้เพราะว่าโทมัส ทูเคิลก็รู้เรื่องฟุตบอลอังกฤษเป็นอย่างดีหลังจากเคยคุมเชลซีอยู่ 2 ปีกว่านั่นเองนะครับ ส่วนเกมในคืนเดี๋ยวเราไปดูตารางรวมคะแนนสรุปของในกลุ่ม 3 นี่กันก่อนครับนี่ครับอิตาลีจากที่มีอยู่ 8 คะแนนพอบุกไปชนะฮังการีได้ก็เลยขยับไปเป็น 11 คะแนนแซงหน้าฮังการีที่ฝันสลายหลุดไปเป็นรองแชมป์ของกลุ่มอิตาลีก็ได้เป็นแชมป์ของกลุ่มแล้วก็ผ่านเข้าไปเล่นในรอบ 4 ทีมสุดท้ายส่วนเยอรมันครับก็เรียกว่าชนะ มี 7 คะแนนนะครับแล้วก็ทำได้เพียงแค่เสมอกับอังกฤษก็ได้เพิ่มไปอีก 1 คะแนนจากตอนแรกมีอยู่ 6 คะแนนส่วนอังกฤษครับเสมอ 3 แพ้ 3 ไม่ชนะใครเลยนะครับแล้วก็เป็นอันดับบ๊วยของกลุ่มที่สำคัญคือเนชั่นส์ลีกฤดูกาลหน้าก็คือฤดูกาล 2024-2025 อังกฤษจะตกไปเล่นในลีก B ครับ มี 3 คะแนนจาก 6 นัด เสมอ 3 แพ้ 3 จริงๆก็คล้ายๆกับชนะ 1 แล้วก็แพ้ 5 นะครับก็จะมี 3 คะแนนเท่ากันนะครับก็เป็นผลงานที่น่าอายขายหน้าของพลพรรคสิงโตคำรามครับส่วนในคืนนี้นะครับเป็นเกมในกลุ่ม 2 แน่นอนครับก็มีการลุ้นแย่งแชมป์ของกลุ่มเช่นเดียวกับคู่ฮังการีอิตาลีเมื่อคืนครับแต่ในคืนนี้นะครับโปรตุเกสที่เป็น จ่าฝูงของกลุ่มจากการมี 10 คะแนนจะเปิดบ้านพบกับสเปนที่หล่นไปเป็นรองจ่าฝูงมีอยู่ 8 คะแนนหลังจากที่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยสเปนพลาดท่าแพ้สวิตเซอร์แลนด์ก็เลยโดนโปรตุเกสแซงขึ้นไปหลังจากโปรตุเกสบุกไปถล่มเช็ก เฟอร์นันโด ซานโตสเจ้านายใหญ่ของทีมโปรตุเกสซึ่งเป็นแชมป์ยูเอฟ่าเนชั่นส์ลีกในชาติแรกเมื่อปี 2019 นะครับสำหรับโปรตุเกส เฟอร์นันโด ซานโตสเนี่ยจะได้ชูเอา คอนเซโลฟูลแบ็กจากแมนเชสเตอร์ซิตี้พ้นโทษแบนกลับมาลงสนามช่วยทีมได้ครับคาดว่าเกมนี้คอนเซโลจะถูกโยกไปเล่นเป็นแบ็กซ้ายเพราะเกมที่แล้วเดียโกดาโลที่ได้ลงเล่นเป็นแบ็กขวาทำผลงานได้ดีทำคนเดียว 2 ประตูในเกมที่โปรตุเกสบุกไปถล่มเช็ก 4-0 นั่นเองครับส่วนรูเบนเนเวสกับบรูโน่ แฟร์นันเดสที่เป็นตัวหลักในแดนกลางบรูโน่ แฟร์นันเดสในเกมกับเช็กก็ทำประตูได้เช่นกันนะครับก็น่าจะได้ลงสนามแน่นอนอยู่แล้วส่วนเกมรุกก็จะนำทีมโดยกัปตันทีมคริสเตียโนโรนัลโดครับ ทางฝั่งสเปนของกุนซือหลุยส์ เอนริเก้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงทีมนะครับหลังจากที่นัดที่แล้วอย่างที่ได้บอกครับพ่ายพลิกล็อกต่อสวิตเซอร์แลนด์คาบ้าน1-2 ทำให้สถานการณ์ของสเปนตกเป็นรองโปรตุเกสครับสเปนต้องบุกไปชนะโปรตุเกสให้ได้เพื่อที่จะแซงเป็นแชมป์กลุ่มเพราะถ้าทำได้เพียงแค่ เสมอโปรตุเกสก็จะลอยลำด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มดานี่กาบาคาวครับจะกลับมาเป็นตัวจริงของทีมกระทิงดุในเกมคืนนี้ในตำแหน่งแบ็คขวาในแดนกลางครับโรดรีกับโกเก้ก็น่าจะได้รับโอกาสลงสนามส่วนแนวรุกอัลบาโร โมราต้าของหน้าตัวเก่าก็จะยืนเป็นหน้าเป้าครับ ให้ดูกันชัดๆอีกครั้งนะครับสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้โปรตุเกสหลังจากผ่าน 5 นัดเป็นจ่าฝูงมี 10 คะแนนในขณะที่สเปนมี 8 คะแนนโปรตุเกสขอเพียงแค่เสมอจะคว้าแชมป์กลุ่มทันทีครับแต่ถ้าหากสเปนบุกไปชนะได้พวกเขาก็จะแซงโปรตุเกสเป็นแชมป์กลุ่ม อีกคู่เป็นเกมหนีตกชั้นระหว่างสวิตเซอร์แลนด์ที่มี 6 คะแนนจะเปิดบ้านพบกับสาธารณรัฐเช็กที่มี 4 คะแนนสวิสขอแค่เสมอจะจบอันดับ 3 ส่วนเช็กถ้าจะรอดจากการตกชั้นไปเล่นในเนชั่นส์ลีกลีกบีครั้งหน้าก็ต้องบุกไปเอาชนะสวิตเซอร์แลนด์ให้ได้ก็เรียกว่าสวิตเซอร์แลนด์ยังมีโอกาสที่จะจบด้วยการเป็นอันดับ 3 ของกลุ่มมากกว่านะครับนั่นคือเรื่องของฟุตบอลยูเอฟ่าเนชั่นส์ลีกคราวนี้เราไปกันที่วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกบ้างเพราะว่าทีมนักตบลูกยางสาวไทยเราลงแข่งขันแล้วก็ทำงานได้สูหรูเมื่อวันเสาร์นัดแรกเราชนะตุรกีไป 3-2 เซตมาแล้วนะครับหลังจากที่เล่นนัดแรกที่เนเธอร์แลนด์ตอนนี้ทีมสาวไทยเราอยู่ที่ประเทศโปแลนด์และคืนนี้ครับต้องบอกว่าเจองานที่ไม่ง่ายแน่นอนเพราะว่าเราจะต้องเจอกับเจ้าภาพโปแลนด์นั่นเองเราไปดูความพร้อมล่าสุดความมั่นอกมั่นใจของทีมนักตบลูกยางสาวไทยเราก่อนลงสนามในวันนี้พบกับโปแลนด์ไปติดตามพร้อมกับคุณอนุมาทองมนุกูลครับ
ทีมสาวไทยนั้นใช้เวลาฝึกซ้อม 2 ชั่วโมงเต็มค่ะ ซึ่งก่อนจะมาซ้อมนะคะ เราได้ศึกษาดูเกมเพื่อแก้ไขข้อผิดพลาด แม้ว่าเราจะชนะตุรกีมาได้นะคะ แต่การซ้อมในครั้งนี้เตรียมความพร้อมสำหรับพบกับโปแลนด์ในนัดที่ 2 ค่ะ
ในการซ้อมที่สนามแอร์โกอารีนาครั้งนี้โค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุล เน้นการทำคะแนนจากบอลสั้น การปรับจังหวะระหว่างตัวเซตกับตัวตี โค้ชด่วนเชื่อว่าไทยล้มยักษ์อย่างตุรกีได้นัดแรกทำให้โปแลนด์เล่นด้วยความรัดกุม สภาพความสมบูรณ์ของทีมไม่มีปัญหาในการเลือกใช้ผู้เล่น อยู่ที่นักกีฬาจะทำได้เต็มขีดความสามารถของตัวเองหรือไม่เมื่อมีโอกาสลงสนาม
ผมว่าสมบูรณ์นะครับนักกีฬาก็ไม่มีอาการอะไรที่มากมายเพราะว่าต้องขอบคุณฝ่ายวิทยาศาสตร์นะครับที่นำทีมงานมาช่วยเราในเรื่องของการฟื้นฟูนะครับก็พรุ่งนี้ก็ต้องอาศัยเขาในเรื่องของการฟื้นฟูเพราะว่า ระยะเวลามันสั้นมากไม่ถึง24ชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมการเรื่องนี้ให้ดีด้วยครับ
ด้านทีมสตาฟจะกระตุ้นเรื่องการวอร์มก่อนแข่งขันให้มากขึ้น เพื่อไม่ให้เสี่ยงต่อการบาดเจ็บหรือตะคริว เพราะอากาศค่อนข้างเย็น การพบกับโปแลนด์เป็นเกมหนัก แต่จะหนักยิ่งขึ้น เพราะต้องเล่น 3 นัดต่อเนื่องจากนี้ไป
มันก็ถือว่ายังโอเคนะคะเพราะว่ามันยังมีเอ้ยช่วงได้พักบ้างอะไรอย่างเงี้ยพอเราแข่งกับตุรกีเสร็จแล้วก็มาต่อ ที่นี่ก็ถือว่ายังมีช่วงเวลาแบบ recovery ร่างกายได้ดี
ค่ะ แต่มันก็จะไปหนักเอาอีกเนี่ยค่ะโปแลนด์โครเอเชียแล้วก็เกาหลีเนี่ยแหละค่ะไอ้สามแมตช์
อ่าใช่ มันติด
เนี่ยแหละค่ะค่อนข้างที่จะหนักพอสมควรเลยค่ะแล้วก็อย่างเราเจอโปแลนด์ก่อนก็คือหนักหนักแน่ๆแล้วก็คือแบบ เราก็ต้องพยายาม
ยังดีอยู่สภาพร่างกายยังเปี้ยอยู่เลย
<laughs> แล้วก็ต้องคีปร่างกายเราให้ได้มากที่สุดค่ะ
หากทีมไทยเอาชนะโปแลนด์ได้ในคืนนี้จะเพิ่มโอกาสในการเข้ารอบ2สูงมาก และสิ่งที่ทีมไทยต้องระวังคือ เมื่อมีความตั้งใจและคาดหวังสูง จะสร้างความกดดันให้กับตัวเอง ซึ่งทีมรู้ดีว่าต้องผ่านและเอาชนะให้ได้ อโนมาทองมโนกูล รายงานจากประเทศโปแลนด์
ครับก็แข่งขันกันที่เมืองกระดังส์ที่ประเทศโปแลนด์นะครับจะเริ่มแข่งคืนนี้ตรงกับบ้านเราดึกหน่อยนะครับคือ 1:30 ครับก็เรียกว่ารอลุ้นแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมนักตบลูกยางสาวไทยเราแต่มาดูสถิติกันหน่อยหลายๆคนอาจจะคิดว่า เป็นงานหนักแน่นอนครับเรามาย้อนดูสถิติการเจอกัน head to head ระหว่างทีมวอลเลย์บอลสาวไทยเรากับโปแลนด์นี่คือ 5 ครั้งหลังสุดนับตั้งแต่ปี 2019 เป็นต้นมาก็เรียกว่าใน 3 ปีหลังสุดเนี่ยนะครับปี 2019 3 ปีที่แล้วเนี่ยเจอกับโปแลนด์ 3 ครั้งเลยทีเดียวสำหรับทีมวอลเลย์บอลหญิงของไทยนะครับไล่ตั้งแต่มองเทอร์มาสเตอร์เราแพ้ 3 เซตรวดเนชั่นส์ลีกเราก็แพ้ 3 เซตรวดแล้วมาเจอกันในโอลิมปิกเกมส์ qualify เราแพ้แบบชนิดที่เรียกว่าได้ลุ้นนะครับแพ้ไป 2-3 เซตจากนั้นในปี 2021 มาเจอกันในเนชั่นส์ลีกเราแพ้ 3 เซตรวดและปีนี้ครับเมื่อช่วงกลางปีนี้ในเนชั่นส์ลีกเราก็แพ้โปแลนด์ไปอย่างน่าเสียดาย 2-3 เซตครับโดยอย่างที่ได้บอกนะครับและอย่างที่เห็นนะครับเรามีการเล่นกับโปแลนด์ 5 เซตในแมตช์คัดเลือกโอลิมปิกปี 2019 และล่าสุดก็เดือนมิถุนายนที่ผ่านมาในเนชั่นส์ลีกสนามที่ 2 ซึ่งแข่งขันกันที่ฟิลิปปินส์โดยเกมในแมตช์นั้นเนี่ยทีมไทยเราเป็นฝ่ายขึ้นนำก่อน 2-0 เซตหลายๆคนอาจจะยังพอจำได้นะครับแต่ถูกโปแลนด์แซงหน้าชนะใน 3 เซตถัดมาทำให้โปแลนด์ชนะ 3-2 เซตอย่างน่าเจ็บแสบสำหรับไทยเราแต่ที่น่าเห็นใจก็คือเกมวันนั้นเนี่ย หลายๆคนคงจำได้ว่าทีมไทยเราผู้เล่นไม่สมบูรณ์นะครับเราไม่มีทั้งแนนทัดดาวนึกแจ้งที่เจ็บและก็เตยหัตถยาบำรุงสุขขณะที่บิมพิมพิชากกรำลงสนามแล้วก็บาดเจ็บกลางเซต3นั่นเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ไทยเราแพ้โปแลนด์ในเซต3 4 และ 5 ครับแต่ทีมชุดนี้เวลานี้ครับทีมไทยอยู่ในสภาพที่ต้องเรียกว่าเป็นช่วงสมบูรณ์แล้วก็พร้อมมากกว่าการเจอกับโปแลนด์เมื่อเดือนมิถุนายนครับน่าจะเล่นและน่าจะสู้กับโปแลนด์ได้อย่างสนุกสูสีหากทีมไทยเอาชนะโปแลนด์ได้นอกจากโอกาสเข้ารอบ 2 จะสดใสแล้วนะครับคะแนนสะสมโลกจะขยับขึ้นอีกครับเพราะว่าโปแลนด์อันดับโลกก็ดีกว่าไทยเราอยู่อันดับเดียวคือเราอยู่อันดับ 14 และโปแลนด์อยู่อันดับ 13 นั่นเองครับโดยวันนี้ครับทีมไทยลงซ้อมเบาๆเพิ่งซ้อมเสร็จไปเมื่อช่วงประมาณ 5 โมงเย็นตามเวลาของบ้านเราเนี่ยนะครับก่อนจะเดินทางกลับโรงแรมที่พักแล้วก็เตรียมที่จะแข่งขันในคืนนี้นะครับดูจากสถิติก็ดูแลน่าเป็นห่วงนะครับครั้งสุดท้ายที่ไทยเราชนะโปแลนด์ใน การแข่งขันวอลเลย์บอลเนี่ยก็คือย้อนกลับไปในปี 2018 4 ปีที่แล้วนะครับในเนชั่นส์ลีกครั้งนั้นเราชนะโปแลนด์ได้ 3-2 เซตแต่คิดในแง่ดีไว้ก่อนคิดในแง่บวกนะครับ เสาร์ที่แล้วเนี่ยเราลงสนามเจอกับตุรกีก่อนหน้านั้นเราชนะตุรกีครั้งสุดท้ายย้อนกลับไปตั้งแต่ 5 ปีที่แล้วและหลังจากนั้นมาตุรกีชนะเรา 6 ครั้งติดต่อกันแต่เราชนะตุรกีได้ มาเจอกับโปแลนด์คืนนี้เราก็หวังว่าหลังจากที่เราไม่ชนะโปแลนด์มาใน 4 ปีหลังสุด และเราแพ้โปแลนด์มา 5 ครั้งติดต่อกัน เราคิดในแง่บวกว่าเราอาจจะทำได้เหมือนกับวันที่เราชนะตุรกีนะครับก็รอลุ้นและก็เป็นกำลังใจให้กับทีมนักตบลูกยางสาวไทยเราในคืนนี้กันครับ คราวนี้ไปต่อกันที่ฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียกันบ้างนี่เป็นอีกหนึ่งทีมกีฬาที่ทีมไทยเราจะลงสนามนั่นก็คือทีมฟุตซอลไทยจะประเดิมสนามชิงแชมป์เอเชียในวันนี้พบกับอิรักครับ โดยก่อนลงสนามวันนี้ครับคาร์ลอสเซซ่ากุนซือทีมฟุตซอลไทยชาวสเปนยังคงยึดตัวหลักในชุดคว้าอันดับ 3 ศึกคอนติเนนตัลฟุตซอล 2022 นำโดยสุภวุฒิเถื่อนกลาง รับบทกัปตันทีมเป็นครั้งแรกนะครับและอีกคนก็เป็นอิทธิชาประภาพันธ์ดาวซันโว 5 ประตูครับ คุณอดิศักดิ์เบญจสิริวัลประธานฟุตซอลไทยมองว่าอิรักจะแกร่งกว่าตอนที่เราเจอกันในฟุตซอลโลกรอบเพลย์ออฟปีก่อนด้วยนะครับซึ่งไทยชนะด้วยสกอร์รวม 11 ประตูต่อ 2 แต่ครั้งนี้อิรักทุ่มทุนจ้างกุนซือใหม่คือโมฮัมหมัดนาเซมอัลชาเรียกุนซือชาวอิหร่านดีกรีพาทีมฟุตซอลอิหร่านจบอันดับ 3 ฟุตซอลโลกเมื่อปี 2016 รวมถึงการได้แชมป์เอเชียในปี 2016 และ 2018 มาแล้วด้วยครับขณะที่คุณสุทินบัวตูมผู้จัดการทีมฟุตซอลทีมชาติไทยชุดนี้ก็ให้กำลังใจนักเตะครับหากเอาชนะอิรักคืนนี้ได้จะได้รับเงินอัดฉีดเพิ่มเป็น 400,000 บาทครับด้านโปรจีนเราเปลี่ยนบรรยากาศไปที่กอล์ฟกันบ้างนะครับโปรจีนอัธยาทิติกุลครับหลังจากที่เธอคว้าแชมป์กอล์ฟ LPGA ทัวร์รายการ Walmart NW Arkansas Championship เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ขยับจากอันดับ 5 ของโลกขึ้นมาเป็นนักกอล์ฟหญิงมือ 3 ของโลกล่าสุดในช่วงต้นสัปดาห์นี้แล้วครับส่วนอันดับ 1 ยังเป็นโคจิงยองจาก เกาหลีใต้และอันดับ 2 ก็เป็นเนลิคอร์ดาจากสหรัฐอเมริกายังไม่เปลี่ยนแปลงนะครับส่วนอันดับของนักกอล์ฟสาวไทยที่อยู่ในท็อป 100 ของโลกโปรแพตตี้ครับประพังกรทวัฒนกิจอยู่อันดับ 30 ของโลกตอนนี้โปรเมเอริยาจุธานุการที่เคยเป็นมือหนึ่งของโลกมาแล้วนะครับอยู่อันดับ 57 ของโลกครับโปรโมโมริยาจุธานุการอยู่อันดับ 64 ของโลกและโปรเมียวปาจรีอนันต์นฤการอยู่อันดับ 80 ของโลก ขณะที่ ดอน่าสปอร์ตครับเจ้าของลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสด MotoGP นำนักบิด MotoGP และนักบิดไทยทำกิจกรรม Pre-Event ลงนวมซ้อมมวยไทยถ่ายโฆษณาโปรโมทการแข่งขันในทีมส่งเสริมการท่องเที่ยวของไทยผ่านศิลปะแม่ไม้มวยไทยที่สนามมวยเวทีราชดำเนินเตรียมเผยแพร่ไปยัง 207 ประเทศทั่วโลกสู่ผู้ชมกว่า 800 ล้านคนครับ คราวนี้มาที่เรื่องนี้ทิ้งท้ายกันนิดหลายคนคงจำได้นะครับใน ตลอดหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาช่วงฉลองวันเกิดของช่อง3เนี่ยเรามีฟุตบอลดาราของช่อง3เนี่ยเตะกันสนุกสนานกันเป็นประจำในทุก ๆ ปีตอนนี้ห่างหายกันไปหน่อยในยุคโควิดนะครับแต่ล่าสุดนะครับหลังจากที่ว่างเว้นฟุตบอลดาราฉลองวันเกิดช่อง3ไป3ปีครับปีนี้จะมีฟุตบอลนัดพิเศษอาจจะเรียกว่าเป็นการเรียกน้ำย่อยกันก่อนให้แฟน ๆ หายคิดถึงนะครับในชื่อของ3 plus Star Match นำโดย 2 กัปตันทีมเกรทวรินทร์และบอยปกรณ์ครับพร้อมด้วยลูกทีมฝีเท้าดีมากมายนะครับเมื่อวานนี้ครับรวมตัวกันซ้อมแบบจริงจังเลยนะครับก่อนการแข่งขันในวันที่ 8 ตุลาคมนี้เราไปติดตามเรื่องนี้กับคุณณัฐวัฒน์อิงควิธานกันครับ
นักแสดงช่อง 3 รวมตัวกันฝึกซ้อมฟุตบอลที่สนามบุญยจินดาครับ ก่อนที่จะแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษ 3 plus Star Match วันที่ 8 ตุลาคมนี้ ครั้งนี้แบ่งเป็น 2 ทีมครับ ทีมหนึ่งมีเกรทวรินทร์เป็นกัปตันทีม อีกทีมหนึ่งก็มีบอยปกรณ์นำทัพ ในช่วงการฝึกซ้อมนักเตะยังมาไม่ครบนะครับ ก็เลยรวมตัวกันซ้อมก่อน โดยฝ่ายเกรทวรินทร์มีลูกทีมอย่างอาริสเรนเดลสองคนนี้เล่นฟุตบอลประจำอยู่แล้ว
โอ้ทักษะฟุตบอลของน้องนายนี่ไม่ธรรมดา
และเป็นแฟนปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งคู่ด้วย
แต่วันนี้ยังไม่ได้มาโอ้จิ้มไปอีกลูกหนึ่งแล้วครับ
ไปฟังทีมนี้พูดถึงการแข่งขัน 3 plus Star Match กันครับ
ยิงแบบฉีดยานะเกรทวรินทร์เด็กแมนยู
งานฟุตบอลเหมือนเป็นอีเวนต์ใหญ่อีเวนต์หนึ่งของทางช่องที่จะแบบให้แฟนๆได้เข้ามาเจอนักแสดงที่ตัวเองชื่นชอบอะไรเงี้ยครับ
ความคลาสสิกของฟุตบอลช่อง 3 สุดท้ายดวลจุดโทษ ปีนี้จะมีแก๊กมีกิมมิคมีอะไรที่แบบเป็น challenge ลักษณะแบบนี้ไหมนอกเหนือจากเวลาปกติ
ผมว่าจุดโทษน่าจะมีอยู่แล้วนะคือแบบให้ได้กรี๊ดกันต่อให้เอาเป็นว่าต่อให้ในสนามจะสกอร์เท่าไหร่ก็แล้วแต่คิดว่ามียิงจุดโทษ ให้แบบได้เฉิดฉายกันทีละคน
ก็เป็นอีก challenge หนึ่งไป
ยิงเข้าก็หล่อไปยิงไม่เข้าก็อายไปอะไรอย่างงี้
เนาะมันก็เป็นเหมือนประเพณีช่อง3เนาะที่แบบว่าจะมีงานฟุตบอลนะครับแล้วก็เป็นไม่ใช่แค่แฟนคลับชอบเราก็ชอบด้วยแล้วก็คิดว่าวันที่8เนี่ยเป็นการรวมตัวกันเพราะว่าตั้งแต่เจอสถานการณ์โควิดต่างๆนานาก็ไม่ได้รวมตัวกันเป็นกลุ่มใหญ่สักทีก็คิดว่าปีนี้น่าจะมันมากๆครับผม
ขอบคุณเกรทวรินทร์แล้วก็
ทางฝั่งทีมของบอยปกรณ์ในทีมก็จะมีเต้ยพงศกร
พี่บอยนะฮะ วันนี้พี่บอยก็
และมีตัวทีเด็ดที่ยิงประตูได้อย่างเฉียบคมอย่างนายณภัทร
มาซ้อมกับบรรดาน้องๆด้วย นี่แล้วก็ซัดไปแล้วครับพี่บอย
วันซ้อมยังไม่มานะครับแต่วันจริงมาแน่
แม่
8 ตุลาคม
ผมก็เข้าใจครับเพราะว่าวันนี้เรานัดกันค่อนข้างกระทันหันนะครับก็เลยอาจจะแบบยังมากันไม่เยอะแต่ว่าเดี๋ยววันจริงหรือว่าเดี๋ยวมีคงซ้อมเดี๋ยวมาคงมากันเยอะเต็มกว่านี้อีกโดยเฉพาะน้องนายเนี่ยซึ่งแบบว่าเป็นศูนย์หน้าตัวชูโรงของสีน้ำเงินเลยนะเพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบยิงดียิงหนักยิงแรงนะครับผมแล้วก็เร็วด้วยนะครับก็ตอนนี้เขาอยู่อิตาลีเดี๋ยวเขากลับมาผมว่าเขามาฝึกซุ่มซ้อมร่างกายตัวเองแน่นอนครับเพื่อมาเตรียมตัววันที่8นี้ครับ
ครับขอบคุณนะครับบอยครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นอกจากความบันเทิงในฟุตบอลนัดพิเศษ
เอาครับจะลองส่องลูกนี้โอ้โห
3 plus Star Match
เช็ดคาน
นักแสดงและแฟนคลับ
เสียบ ตาข่ายไปอย่างสวยงามนะฮะ
ก็จะได้ทำบุญร่วมกันด้วย
แต่ละคนยิง
นอกจากจุดโทษแล้วนะครับ การมาดูบอลครั้งนี้เราจะได้ทำบุญด้วยกันด้วย มีหลายกิจกรรมมากๆ ตั้งแต่การเข้ามาดูละบัตรเนี่ยเราก็ไปทำบุญด้วยใช่ไหมครับ แล้วก็การเสื้อด้วยเหมือนกัน เรามีการประมูลเสื้อด้วย แล้วก็เสื้อหน้างานด้วย บอกได้เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างเรามาเอาความสนุกสนานเฮฮาเรียกความสุขให้กับท่านผู้ชมแล้วเราก็ได้บุญกลับไปด้วยครับ
สำหรับการแข่งขันฟุตบอล 3 plus Star Match จะมีขึ้นวันที่ 8 ตุลาคม ก็เปิดโอกาสให้แฟนคลับ และผู้ที่เป็นสมาชิกของ 3 plus Premium ได้ลงทะเบียนใน Google Form เปิดรับจำนวนจำกัดนะครับ ใครไปไม่ได้ก็เดี๋ยวรอดูถ่ายทอดสดใน 3 plus Premium และบรรยากาศก่อนการแข่งขัน ทางเพจของเรา 3 plus News จะเก็บมาฝากกันด้วย ต้องบอกว่าฟุตบอล 3 plus Star Match ที่สนามบุญญจินดา 8 ตุลาคมนี้ ก็จัดมาให้หายคิดถึงกัน อาจจะเรียกได้ว่าเป็นน้ำจิ้มก็ได้ ส่วนงานใหญ่กว่านี้ หรือว่าฟุตบอลดาราจะกลับมาแน่ในอนาคต ฝากติดตามกันด้วยครับ
8 ตุลาคมก็คือเสาร์หน้านะครับก็เดี๋ยวรอชมกันได้มีสิทธิ์จะได้อิ่มตาแล้วก็อิ่มบุญกันในตัวด้วยนะครับทั้งหมดนี้คือเจาะกีฬากับบิ๊กจ๊ะวันนี้ครับกลับมาพบกันวันพรุ่งนี้ผมลาไปเลยสวัสดีครับ